สวัสดีค่ะ วันนี้เจี๊ยบจะมาบอกเคล็ดลับการทอดปลาแดงไม่ให้ติดกระทะค่ะ
Wow.
ตั้งไฟค่ะ ให้กระทะร้อนจัด ก่อนใส่น้ำมันหรือปลาค่ะ อย่าใส่ปลาแน่นจนเกินไปนะคะ เมื่อใส่ปลาลงไปแล้ว ข้อนี้ข้อห้ามเลยนะคะ ห้ามขยับค่ะ จนกว่าด้านล่างจะสุกแข็งและร่อนเองค่ะ ใส่กระเทียมสับและขมิ้นลงไปในกระทะ เมื่อปลาใกล้สุกเพื่อป้องกันไม่ให้กระเทียมไหม้ค่ะ ตกแต่งปลาทอดด้วยกระเทียมและขมิ้น ที่เจียวจนกรอบค่ะ หลังจากกินปลาทอดแล้ว มาต่อกันที่เมนูไฮไลท์ค่ะ นั่นคือแกงปลาทูใส่หน่อไม้ดองค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ ใส่พริกแกงส้มและกะปิ ใส่หน่อไม้ดองลงไปค่ะ ให้รสเปรี้ยวของหน่อไม้ดองออกมาค่ะ พอน้ำเดือดจัดใส่ปลาทูลงไปค่ะ ห้ามคนนะคะ เดี๋ยวคาวค่ะ ปรุงด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำปลา และน้ำตาลค่ะ ความเปรี้ยวของหน่อไม้ดองเข้ากันได้ดีมากค่ะ กับรสชาติของปลาทูค่ะ ต้มไปจนปลาทูสุกดีค่ะ ปรุงด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำตาล และน้ำปลาค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูอาหารเรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยความสุขค่ะ หากชอบสูตรนี้อย่าลืมกดไลค์และติดตาม เพื่อจะได้รับชมคลิปอาหารใหม่ๆก่อนใครค่ะ